สวัสดีครับ วันนี้ผม อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ อยู่ที่ชลบุรีนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดู น้องควายเด้งนะครับ ซึ่งหมูเด้งเขาก็อยู่ เขาก็อยู่อีกแบบคอกหนึ่งครับ อยู่ทางโน้นนะโซนทางโน้นนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู น้องควายเด้งนะครับ อยู่ที่สปาควายนะครับ นะครับ น้องหมูเด้ง กำลังเล่นน้ำกันเลยอยู่นะครับเนี่ย นะครับ เห็นน้องหมูเด้ง ที่นี่ก็คือ สปาควายนะครับ ที่ที่ ควายชอบอ่ะ เขาชอบมานอน แช่ตัวที่นี่กันนะครับ ที่นี่สปาควาย นะครับ น้องควายเด้งก็มันก็มีหลายตัวเลยนะครับ ไม่ได้แค่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว อยากให้มันเด้งก็แค่ คุณเอาไม้เนี่ยไปตีมันนะครับ เนี่ย น้องน้องควายเด้งเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ลุกแล้ว ว่าไงน้องควายเด้ง เย็นดีไหม โอ้โหเย็นดี พวกเรา เย็นดีจังเลย เออ เดี๋ยวล่ะ นี่ครับคือ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ น้องควายเด้งนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายคนดูสิ บ๊ายบาย โอเคเห็นไหมมันใช้หูของมันบ๊ายบายเห็นไหมมันใช้หูของมันเพื่อแบบ บ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับสวัสดีครับ